ออนเหลสวยๆเจ็ดเต็มวงเหลทุสวยเลยเกือบติดเกือกไก่ก็เสร็จเจยกินมาลตัวพวกปวดเลยนี่ได้ปิดไก่งวงอาไรขงไปเลย ไปแล้วไปแล้วดูรูปกินสุดสวดทั้งไกง่งวงทั้งไกต่ตอกมันุ้องกันเด้อทุกคนเด้อมีจุกไก่เนีไกงง่งวงไก่งวงของคุณพ่อ ไก่ต๊อกเอ้หมูก็มีสองตัวพี่น้องมาเบิ่งเหล่าหมูเฮาอเนี่อิ่มจีบ่ในคนละสองสามจานอ๋อนี่วันนอนเปี๊อยู่โอ้ไอ้โตคนเสร็จเลยปล่อยง้อออกไปเลยแหละไปไปแล้วไปแล้ว

มันเป็นยังขมุนมัธยินทรเบอเออเฮ้เอ้ยเอ้ยมองบานมองยาเพื่อนในหมักขมูลขมาเลยแหละเบอเอ้อ้เอ้ยเอ้ลูกน้อยกันแห่นุ่มอ๋อว่าออกจากข้อจากแรงท่านผู้ชมเอ้ยเก็บหมางหน้ามาเดินหมากหนึ่ง ตัวน้อยตัวลูกอ่อนนุง,นง,นง,นนงมันสีหิวนุ่มมันสียล่แห่นุน่มน้ำแม่เ,เดินเดินฮะเก็บมะนาวน้ำทุกคนเลยมะนาวมันจะหลน่นอุ้ยซุปมันกร่นมันกรูย

หมอกหน่ไม้ปยงนงหน่ไม้มันจะกินนงหน่ไม้ได้งัวเลยก็ได้ไปไปไปหากินหญ้ากินเครือไปสิเออบรรยากาศน้ำชา่เศรา,าว,วเราทำผสมไปสวยเตบิบเลยจะหอดแปดมงเไปไปเป็นวันเสาของวันอาทิตย์เอ้ยงะงะ ไอ้อเอ้ย <t> ม <seine Christmas> <t ries and seasonal> yeah, mm ัน hmm. ม่จับก็สาดเลยลยปฝเสยอยู่เไอ้คนมาเล่งมาใส่แต่อะนก่ก้วยเนี่ยตัดให้กินเป็ดเครือไปแต่ไรเตั้ใหกินเป็นลำตุนเอออมาอีกเล้วอว่้อนี่ยใบกก้ยบอกนกระเทิลงมากมสมารถขางันนัว กินฮอดอันนั้นบ้านซ้ายวิวละเบิ่งเบิ่งกินฮอดอันต้นอันนี้สไปเบิงนํากันด้ัวซะต้นเปลูกไว้แต่หลายปีนสข้าวอยู่บ้านวงนี่ถอนมาเบิดนี่กินฮอดกกอันนี้สมงัวมันบ่ได้คือหญ้าก็พอได้เล็มอยู่นเนี่ยกกอันนี้น่ะเบิ่งนํากันเาเอิ้นกกลิ้นมังกรเนาะเก่าอยู่สวนกล้วยไม้เนาะก็สิมี กรมักระตือรือร้นจะกปลูกต้นใหม่ประดับจะข้าไปอยู่สวนกับไม้ปีหาศูนย์พี่น้องเลยข้าอยู่สวนกับไม้ปีหาศูนย์นะ,ะจะอยู่เกี่ยวกับปลูกพวกต้ยไม้แล้วก็พวกพืชประดับประดาต่างๆเป็นลิ้นมังกรนะลิ้นมังกรแบบเงาวนะหัวลุกเลนเือสั้นไวเพื่อจะเอาไปปลูกทำพันธุ์มันปลูกเซกเตอกระถาง เฟลูปแนตะ่มันมีสีสันก็ได้เป็นเงินเป็นทองเลยทานประสมไปเลยเคยเห็ดเมื่อก่อนนะปลูกใส่กระถางแล้วก็เขาก็กระถางปูนหรือกระถางอันถวยแบบเขาประดับประดาตามหน้าบ้านกันหน้าบ้านหรือว่าสำนักงานต่างๆเคนมาปลูกบเออลิ้นมังกรยื้อใส่เบื้องตนะ้นน้ำกันเลยท่านผู้ชมนะเจนะสีใสเกะาะเาะางะางแบบะมีน้ำก,นะกันเด้อ เมื่อก่อนเคยดูสวนข่อยใหม่นะแต่พุ่นเละแต่ปีหาซูนจนโอ้ขออนุญาตนำแต่ข้าวนั่นจนว่าทการทำงานอยู่ฝุ่นเนะาะเมื่อก่อนงามด้เนี่ยสีเขียวเข้มแต่ถ้าปลูกกระใสอันกระถางตกแต่งดีเนี่ยเป็นมูลร่คาเพิ่มได้แต่ว่ามากะล่อยนัำชีบิตตัวเอง มาเห็นมีแต่เห็นเต็กกูเห็นข้าวไปทำงานอยู่เมืองไทยกับเหละพี่น้องเลยเคยอยู่สวนกล้วยไม้ไซเลบ่า,า,า,หบาน,นหลึ่งหลงลัลนลานล่ามงวงพี่น้องเฮ้ยเอางวออกจากโคกจากแรงเป็นกล้วยเขากระง,ง่างเยอะเนี่ยกระจ่างอยู่นั่นนนขั้นงวง,งกัดกมันก็งาม สิประมาณนี้เดอ้อทุกคนเดอ้อคลิปนี้ก็ได้เนาะโมมี่ยังหลายมาถักไปสบายดีเอฟซีฝากฝากส่งน้อยของผู้ข่าเนเี่เดอ้อกับส่งบอลลอนเชแนลแล้วก็ส่งนมเหล้าบอลลอนนมเหล้าเนาะมาเลยกับฝากฝากเป็นพลกำลังใจให้ผู้ข่านเนี่ก็แล้วกันพี่น้องเอาพาบรรยากาศสวนพอเฮาเนาะมอันเนี่ก็สิบโมี่ยังหลายสกอร์จบเพียงเท่านี้พี่น้อง เอางวงออกมาลาเหมือนคนฮ่าเราเล่นกินผืดหยากรตอนเช้าใส่เขาจังสิบลามไหวผูกไหวมันนี่บ่มีคิวสีเขาววัชซันซาถ่ายชุดสุดท้ายผมมียังหลายเนาะพี่น้นองน้อเข้าไปใส่ใพร้อมสกู๊ตสกุนเดอ้อที่เขามาหับสมบูจีบก็กได้อืมเพราะมีแต่สุขภาพแข็งแรงสำเร็จนาทีเวียกงานเด้อทุกคนเด้อผมเก็บจะได้พร้มไข่อย่ามี ล่ำรวยล่ำรวยอยู่ดีมีแหงสกุสสกุลเจ้าสบายดีสบายดีพบกันใหม่คลิปหนะ้า